สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ 20 กรกฎาคม พศ 2565 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ GJ สำหรับกราฟ GJ แท่ง day จบไปแล้วค่ะ มีแรง buy นะคะ เป็นรูปแบบของการขึ้นตามเทรนด์นะคะสำหรับ GJ นั้นนะต้องบอกว่าเทรนด์เขายังเป็นเทรนด์ขึ้นอยู่นะมีโอกาสได้ราคาขึ้นต่อวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่านะคะควร buy จุดไหนแล้วเพราะว่าขึ้นมาแล้วเช้านี้นะคะ H4 มีแรงขึ้นค่ะ แต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาเจอโซน area แนวต้านอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเจอแล้วนะคะ ดังนั้นเจอต้านก็อาจจะมีการโยกลงไปที่รับ ดังนั้นต้องไปรอ buy ที่รับนะคะโอเคเช้านี้มีการไต่ราคาขึ้นมาอยู่ค่ะโค้ชแพมให้ที่เดิมแล้วกันนะ แนวรับนะคะให้ที่เดิม เมื่อวานนะคะก็มีคนถามในไลน์นะทั้งนะคะ Bitcoin นะคะ GJ ก็น่าจะฟ้ากันนะคะ ยินดีกับทุกๆกำไรจ้ะนะคะแผนการเทรด GJ ในเช้าวันนี้ค่ะนะคะ มอง buy ค่ะ มอง buy ต่อเนื่องนะคะ แต่รอ buy ที่รับเพราะเดี๋ยวจะเจอแนวต้านแล้วนะคะ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไป ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวัน ขอให้ท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์